สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับผมก็นำเอาพระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ พระพุทธหล่อโบราณนะครับในวันนี้ผมก็นำเอาพระยอดธงรุ่น ยกกำลังสองปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เลี่ยมในน้ำมันชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับลักษณะรายละเอียดขององค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีภาพสะท้อนมีเงาจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ มองทะลุผ่านกรอบพลาสติกเข้าไปก็จะมองเห็นลักษณะของ ใบหน้าขององค์พระนะครับลักษณะมิติความหนาของ โหนกคิ้วทั้งสองข้างนะครับลักษณะของ จมูกเป็นสันสูงนะฮะลักษณะของโหนกแก้มสูงมวลมองเห็นร่องแก้มนะครับแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างครับปลายคางเล็กน้อยก็ทำให้ใบหน้าขององค์พระมีมิติมีความสวยงามนะครับ ที่บริเวณหัวไหล่ขวาก็จะมีลักษณะหนานูนนะครับลักษณะของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ฝ่ามือขวาวางอยู่บนเข่าขวานะครับ ที่บริเวณหัวไหล่ซ้ายครับก็จะมองเห็นลักษณะของสังคตินะฮะ เป็นสันหนานูแล้วก็ลักษณะของสังคติผ้าจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของ ร่องของสังคตินะครับแล้วก็ลักษณะของร่องจีวรที่บริเวณ ราวนมขวานะครับ ลักษณะของหัวไหล่ซ้ายแล้วก็มิติความหนาของ ท่อนแขนซ้ายแล้วก็ข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นรายละเอียดมิตินะครับ ความคมชัดของพิมพ์พระที่หน้าตักขององค์พระนะครับสังเกตลักษณะของ ท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ฝ่ามือซ้ายวางอยู่บนหน้าตักนะครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติของฝ่ามือซ้ายนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติของฝ่าเท้าขวาแล้วก็นิ้วเท้าที่ฝ่าเท้าขวานะครับ ลักษณะมิติความหนาของเข่าซ้ายนะครับแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของเข่าขวานะครับ สังเกตร่องลึกที่บริเวณปลายเท้าขวาแล้วก็แข้งขวานะครับ ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณ ฝ่าเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ มิติความคมชัดขององค์พระสวยงามมากครับสำหรับ พระพุทธหล่อโบราณนะครับ ที่บริเวณฐานบัวฮะก็จะมองเห็นลักษณะของ เม็ดกลมนะครับเรียงไปตามฐานของ ฐานบัวนะฮะแล้วก็ลักษณะมิติของกลีบบัวแต่ละกลีบนะฮะ ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ มิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะฮะ แล้วก็ลักษณะของ เม็ดกลมที่เรียงไปตาม ฐานของดอกบัวนะฮะความคมชัดขององค์พระนะครับ มองจากด้านข้างทะลุกรอบเข้าไปก็จะมองเห็นลักษณะของเม็ดพระศกนะครับแล้วก็ลักษณะของหัวไหล่ขวาต้นแขนขวานะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของ เม็ดพระศกนะครับแล้วก็ลักษณะของ หัวไหล่ขวาต้นแขนขวาข้อศอกขวานะครับ ที่หัวไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของสังกตินะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงไปถึงด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นมิติของสังกติแล้วก็ร่องของสังกตินะครับ ลักษณะมิติของหัวไหล่ซ้ายแล้วก็ ต้นแขนซ้ายนะฮะแล้วก็ลักษณะข้อศอกซ้ายนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของเม็ดกลมนะครับเรียงไปตามฐานของดอกบัวนะครับแล้วก็ลักษณะมิติ ความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบครับสังเกตฮะ กลีบบัวก็จะซ้อนกันขึ้นมานะฮะมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบ ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดูไปชมรายละเอียดของ องค์พระให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นการนำพระ ไปแช่ในน้ำมันชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับก็อาจจะมีคราบน้ำมันนะครับก็อาจจะทำให้รายละเอียดขององค์พระ ไม่ชัดเจนหรือไม่สมบูรณ์นะก็จะพยายาม นำพาทุกท่านครับไปดูไปชมรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็น้ำมันชาตรีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เป็นน้ำมันที่มีคุณวิเศษนะครับในด้านคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับ สำหรับน้ำมันชาตรีนะครับก็มีคุณวิเศษนะครับก็ช่วยเรื่องจากหนักให้เป็นเบาได้นะครับสมัยก่อนคำโบราณเรียกว่าลูกเบานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดขององค์พระนะครับมองทุกมุมทุกด้านนะครับ ก็จะมองเห็นรายละเอียดขององค์พระชัดเจนนะครับสำหรับ พระพุทธหล่อโบราณนะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับก็เป็นพระเครื่องยุคแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ พระพุทธหล่อโบราณ พระยอดธงรุ่นยกกำลังสองปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามเลี่ยมในน้ำมันชาตรีหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าสุงนะครับ สำหรับพระพิมพ์นี้ก็มีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระ ส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาแล้วครับผมครับสวัสดีครับ